สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับผมสวัสดีทางเพจ6ล้อจันทบุรีนะครับ ก็มารับชมกันอีกคลิปนึงนะครับผมอยู่กับงานถ่ายดินปากสระนะครับอยู่จังหวัดจันทร์นะครับผม ขุดสระเก็บน้ำใช้เพื่อการเกษตรนะครับปลูกทุเรียนนะฮะ อยู่กับรถดำ6ล้อใหญ่นะครับโซนจังหวัดจันทร์นะครับผมเอาคิวแรกนะครับเจ้ากระบะทองเรือนะครับหรือว่าเจ้ายักษ์เขียวนะฮะ หรือว่าเจ้าเด็กกา FTR 210นะครับผม โอ้โหเนี่ยฮะ หน้าฝนนะครับค่อนข้างที่จะได้ตังค์กว่าจะได้ตังค์แต่ละบาทเนี่ยยากลำบากเหลือเกินนะครับ เหนื่อยนะฮะ โอ้ แต่ยังไงเราก็ต้องทำนะครับผมในยุคสมัยนี้นะครับที่โควิดระบาดนะฮะ อย่างน้อยที่มีงานทำ ไม่ไหวนะครับดินหนืดตามตรงนี้แหละ อย่าฝืนมากนะครับ ฝืนเดี๋ยวรถ พังไม่คุ้มกันนะครับ แต่พวกนี้นี่พังยากนะฮะเพราะว่าช่วงล่างเนี่ยช่วงล่างแบบจัดเต็มนะครับช่วงล่าง10ล้อนะครับ ช่วงล่าง6ล้อเอาไม่อยู่นะครับพี่น้อง เพราะว่า6ล้อสมัยใหม่นี่เครื่องนี่แรงกว่า60ล้อสมัยเก่าอีกนะ10ล้อสมัยเก่านี่เครื่องแค่195พวกร็อกกี้พวกร็อกใหญ่นี่204นี่ก็ถือว่าแรงนะสมัยก่อนนะสมัย 30-40 ปีก่อนนะ แต่สมัยนี้นี่6ล้อนี่แซงแล้วนะครับ6ล้อ204 300ก็มีนะครับ เอาเจ้าสีม่วงนะฮะ เนิบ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 มาแล้วนะครับผม ต้องค่อยย่องนะฮะเพราะว่าทางแถวนั้นแข็ง และค่อนข้างที่จะเป็นคลื่นนะครับ เดี๋ยวแหนบหัก ตัวเอ๊ะแหนบคันนี้แล้วมันอ่อนผิดปกตินะหรือว่ามาเกียร์2ก็ไม่รู้นะ ใส่มาเกียร์2แน่เลย ไม่ต้องรีบนะครับถ่ายดิน ไปเกียร์หนึ่งเนิบๆนะฮะไปเร็วมากไม่ดี เอาส่งมาเลยแล้วแพ้ เจ้าม่วงนะฮะกระบะคันนี้4เมตรนะครับท่านผู้ชมกว้าง2เมตร ยางหลังเป็นยางพันนะครับยางหน้าเป็น 11R นะครับขอบ20นะฮะ เสื้อเพลาช่วงล่างเป็นเดิมๆหมดนะครับเป็นของอีซูหมดนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่า forward นะครับ FTR 240นะฮะ หรือว่า Isuzu Deca นะฮะ เครื่อง CHK1 นี่มาแบบเนิบๆแบบทอไทเทซะด้วย ส่งเอา ไม่รอดนะฮะ ได้แค่นี้รถไถเข็นเอา อ้าว เจ้าวันนี้เขาเรียกว่าอะไร เจ้าดำด้านเลยหรือไง หรือว่าเจ้าดำสายโหดหรือเปล่านะฮะดำ .com อะไรอย่างเงี้ยเปล่า ส่วนมากนี่รถบรรทุก6ล้อแถวจังหวัดจันทร์นะครับใช้แต่อีซูซุกับฮิโน่นะครับ พวกยูดีพวกฟุโซ่เนี่ยจะมีน้อยมากเลยนะ ตรงนี้ก็สเปคเหมือนกันหมดนะครับคล้ายๆกันทั้งหมดนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะ remap มานะครับ และกระบะตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ กระบะสูงนะฮะ กระบะนี่ต่อข้อขึ้นไปประมาณเมตรกว่า ส่งเลยนะพี่ส่งเลย แรงๆ โอ้โห พี่น้องโคตรมันแหละ ยางเรเดียนนะลื่นนะ มาแล้วนะครับเนิบๆมาเลยนะฮะ เร็วไม่ได้นะอันตราย ดูล้อก็เนี่ย มารับชมบ่อนะครับ ความคืบหน้านะฮะ ดูดน้ำอยู่นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับติดตามเพจ6ล้อจันทบุรีให้ด้วยนะครับผม ฝากด้วยนะครับทุกคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ